6 สิ่งที่ทำให้แฟนอึดอัดจนอยากจะบอกเลิกนะคะทุกคน แล้วคุณรู้ไหมว่าสิ่งพวกนี้บางทีเนี่ยเราทำโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะว่าแฟนเราจะคิดเยอะคิดมากหรือมันสะสมความรู้สึกที่ไม่ดีเอาไว้เหรอมาดูกันมีอะไรบ้างเผื่อเจอข้อไหนคอมเมนต์บอกครูเกตหน่อยนะว่าครูเกตหนูข้อ1ค่ะผมข้อ2นะคะ <laughs> มาดูกันเนาะข้อแรกนะคะเราไม่ฟังความคิดเห็นของอีกคนหนึ่งแถมสื่อสารเป็นในๆว่าฉันไม่เชื่อเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอย่างเช่น แฟนคุณไปเจออะไรมาข้างนอกแล้วมาเล่าให้คุณฟังคุณก็อาจจะแบบสวนกลับไปเลยว่ารู้แล้วเมื่อกี้เพื่อนเมื่อกี้ก็บอกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนเขาบอกว่าอย่างนี้นะเธอฟังข้อมูลมาผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณรู้ไหมแค่นี้นะกูจะบอกให้ว่ามันเป็นแพทเทิร์นที่อีกคนนึงจะรู้สึกเลยว่าคุณไม่เชื่อเขาอ่ะคุณไม่รับฟังความคิดเห็นของเขาคุณไม่ยอมรับอะไรสักอย่างหนึ่งอะกับสิ่งที่เขาพูดนะคะแพทเทิร์นเนี้ยครูบอกเลยนะสะสมมากๆเมื่อไหร่มีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกได้ในอนาคตนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเล่าอะไรมาฟังก่อนนะคะฟังก่อนว่ามันเป็นยังไงคุณจะเสริมว่ามีคนบอกอย่างนั้นหรือเพื่อนคุณมาบอกอย่างนี้อะไรยังไงค่อยว่าทีหลังเพราะว่าก็อยากจะเล่าคุณอะมาถึงก็อยากจะแชร์คุณคนแรกอะเพราะฉะนั้นก็ให้ความสำคัญตรงนี้หน่อยข้อที่2นะคะควบคุมนะคะบังคับเรื่องอะไรบ้างเรื่องอาหารการกินเงี้ยบางทีไม่ให้กินในสิ่งที่เราอยากกิน <laughs> หรือบางทีไม่ให้เราออกไปหาเพื่อนในสิ่งในคนที่เราอยากจะแบบไปหาไปคุยอะไรเงี้ยหรือไม่ให้เราทำในสิ่งที่เราอยากทำนะคะถ้ามันไม่แบบเหนือบ่ากว่าแรงนะหรือว่ามันมีผลเสียหายมากมายนะคะปล่อยไปบ้างนะคะคนทุกคนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะให้เขาอยู่ในกรงทองได้หรอกนะเพราะมันจะรู้สึกอึดอัดแม้ว่าตรงนั้นนะเราอาจจะคิดว่ามันปลอดภัยมันดีมันนู่นนี่นั่นมนุษย์อะในความคิดของครูเกตนะเราทุกคนนะคะเรา ล้วนอยากเติบโตเราอยากจะขยายตัวขยายนี่หมายถึงขยายทางความคิดขยายในเรื่องของจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นมันไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่ต้องการประสบการณ์ชีวิตนะคะเขาต้องการเรียนรู้เนาะเพราะฉะนั้นน่ะมันจะไม่มีใครชอบการควบคุมนะคะถ้าเกิดแพทเทิร์นของเรานะลองเช็คดูนะเราเป็นคนที่ควบคุมสั่งห้ามนู่นห้ามนี่อะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเขาตลอดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ครูบอกเลยอึดอัดมากๆต่อมาข้อที่3นะคะไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเขาเลยมันจะเป็นแพทเทิร์นที่ อึดอัดเหมือนกันเพราะมันรู้สึกอะไรโดดเดี่ยวนึกออกใช่ไหมคะสมมุติว่าเขาบอกว่าเขามีเงินไม่พอที่แบบจะซื้อกระเป๋าให้ได้อะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็งอแง บางทีก็โวยวายบางทีก็ท้าเลิกหรือบางทีก็แบบมีการพูดแบบเชิงประมาณว่าเอ้ยทำไมถึงไม่มีเงินเก็บซื้อแค่นี้ไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้แคร์เขาเลยนะว่าเฮ้ยบางทีเขาอาจจะแบบมีเรื่องจำเป็นมากกว่านั้นไงมากกว่าเรื่องกระเป๋าของเราอะนึกออกปะอาจจะมีเรื่องจำเป็นต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลของที่บ้านพ่อแม่หรือมีเรื่องจำเป็นที่ต้องใช้หนี้อะไรบางอย่างก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยบางทีมันมองมุมต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอีกคนนึงอะเขารู้สึกนะว่าทำไมไม่แคร์กันเลยว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นไปได้ถ้าเป็นแพทเทิร์นเนี้ยซ้ำๆๆๆๆอาจจะถูกลดสถานะได้นะคะข้อที่4ค่ะพูดจา ด้อยค่าพูดจาไม่เห็นคุณค่านะคะเอาง่ายๆก็คือไม่เห็นหัวกันนั่นเองนะจ๊ะคือจะพูดอะไรก็แบบซัดแหลกเลย <laughs> แรกๆก็อาจจะแบบหวานหูนะพออยู่ไปอยู่ไปเนี่ยมันมีความเป็นตัวตนออกกันมามากขึ้นนะคะเราไม่ได้พูดว่าอีกคนนึงเลวร้ายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะแต่ครูเกรซหมายถึงว่าบางทีเนี่ยเรื่องบางเรื่องอะค่ะมันจำเป็นที่จะต้องพูดแบบใช้ความเข้าใจกันเป็นหลักเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินว่าคนนี้ด้อยค่าคนนี้ไม่เก่งคนนี้ไม่ได้เรื่องคนนี้อยู่ไปก็ไร้คุณค่าอะไรเงี้ยไม่ได้นะคู่ชีวิตเนี่ยพอพูดกันแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกทันทีเลยว่าเขาไม่คู่ควรที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วจะหาทางออกหาทางออกคือหาทางไปจากคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากให้เขาอยู่กับเราและเป็นเวอร์ชั่นที่ดีนะคะพยายามพูดถึงข้อดีของเขาเยอะๆแล้วเดี๋ยวข้อที่ไม่ดีมันจะค่อยๆหายขึ้นไปเองนะคะหรือคุณต้องใช้วิธีการแบบพูดยกข้อดีของเขาขึ้นมาแล้วก็อาจจะพูดข้อไม่ดีของเขาแบบทีเล่นทีจริงก็ได้แบบชวนแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันต้องมีศิลปะในการพูดคุยไม่ใช่ว่าไปพอยต์ว่าเป็นอย่างเงี้ยเธอนี่มันไร้ค่าจริงๆเธอนี่มันเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าเลยจริงๆเธอนี่มันไม่ได้เรื่องจริงอันนี้คือการตัดสินแล้วก็เขาก็จะรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนั้นที่อยู่กับเราอะค่ะไม่เหมาะกับเขาอีกแล้วต่อมาข้อที่5ค่ะอันนี้จะอึดอัดมากคือการที่เราแสดงออกถึงความไม่ไว้ใจเขาเลยไม่เชื่อใจเขาเลยคือคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเธอต้องไม่ซื่อสัตย์กับฉันนะหรือคิดตลอดเวลาว่าคนอย่างเธอทำอะไรมันก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จไม่ให้ความไว้วางใจคุณจำไว้นะว่าอันนี้อยู่ในกฎ ปัญญาแห่งความรักของมนุษย์เลยนะคะถ้าเกิดเรามีแฟนหรือมีคู่ชีวิตคุณต้องไว้ใจคู่ของคุณ คุณต้องไว้ใจกับงานที่คุณให้เขาทำเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าคุณไม่เคยเชื่ออะไรเขาสักอย่างแล้วก็ไม่ไว้ใจให้เขาทำอะไรเลยเขาจะรู้สึกไร้คุณค่ามากๆนะคะอันนี้ครูเกศสอนไว้ในคอร์ส ความลับ 75 ข้อของคนที่ฉลาดรักด้วยนะคะเพราะว่าได้รวบรวม วิธีคิดปรัชญาของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักเนี่ยมาให้พวกเราเนาะทุกคู่เขาจะไว้ใจ ในสิ่งที่ให้คู่เขาทำคือไม่จำเป็นต้อง perfect นึกออกไหมคะแต่อย่างน้อยเนี่ยแสดงความไว้ใจแสดงความแบบวางใจฉันวางใจที่เธอทำเรื่องนี้นะเขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับมีลมใต้ปีกอะทำให้เขาอยากทำให้มันดีเนาะอันนี้เป็นศิลปะในการครองคู่เลยอ่ะข้อต่อมานะคะข้อที่6เราไม่ให้ความสำคัญกับการสื่อสารมันอย่างที่ครูเกรซเคยพูดหลายคลิปมากถ้าคุณนั่งให้แฟนคุณนั่งเทียนอะหรือบอกว่าถ้าฉลาดก็ต้องนึกให้ได้สิเฮ้ยมันนึกไม่ออกเลยเหรออยู่กันมาตั้งนานเนี่ยไม่รู้นิสัยฉันเหรอว่าฉันคิดอะไรไม่ได้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนเราอึดอัดมากๆผู้หญิงเนี่ยโอเคบางทีอาจจะเป็นคนที่มีทักษะเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเพราะเราเป็นคนที่เซนส์แรงถูกไหมแล้วเรื่องความรู้สึกเรื่องการคิดแบบซับซ้อนอย่างเงี้ยเราทำได้นะคะแต่ก็ต้องระวังเพราะบางทีมันอาจจะคิดเองแบบในทางที่ผิดคิดไปคนละเรื่องเลยก็เป็นไปได้เนาะหรืออาจจะคิดถูกโอเคนะคะส่วนผู้ชายเนี่ย เซนส์ในเรื่องแบบนี้หรือวิธีทักษะแบบนี้เขาจะน้อยนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกไม่พอใจอะไรหรือว่าต้องการให้เขาเปลี่ยนอะไรสื่อสารเลยนะคะแต่ต้องสื่อสารแบบมีศิลปะด้วยไม่ใช่ว่า point ไปที่แบบเธอเพราะเธอเป็นคนผิดอันนั้นไม่ได้อันนั้นแสดงว่าเราไม่มีศิลปะในการพูดนะคะก็ทำให้การสนทนาครั้งนั้นพังเพราะฉะนั้นจงเป็นคนที่สื่อสารอย่างมีศิลปะกับเขาอยากให้เขาเป็นอะไรอยากให้เขาทำอะไรอยากได้อะไรบอกกับเขาตรงๆก็ครูว่ามันดีกว่าที่จะให้เขานั่งเทียนแบบคิดเรื่องของคุณมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้ชายจะเก่งเรื่องแบบนี้ยากมากนะคะถ้าเกิดคุณเข้าใจเรื่องแบบนี้คุณจะไม่มีปัญหากันเลยคุณจะครองคู่อย่างมีความสุขใครอยากจะได้วิธีการอยู่กับคู่ของคุณนะคะแบบไม่อึดอัดอยู่แล้วแบบรู้สึกแบบมันแฟร์อยู่แล้วรู้สึกแบบมัน win-win ทั้งสองฝ่ายมันไม่รู้สึกเสียเปรียบมันไม่รู้สึกว่าด้อยค่ามันไม่รู้สึกว่าถูกทำให้เป็นนกน้อยในถุงทองหรือมันไม่รู้สึกว่าอยู่แล้วแบบรอวันเลิกรากันไม่เอาอย่างนั้นนะคะถ้าเราอยู่ pattern นั้นอ่ะมันพังเนาะครูเกตได้ทำคอร์สความลับ75ข้อของคนที่ฉลาดรักไว้นะคะคอร์สนี้ครูจะรวมปรัชญาวิธีคิดของกูรูที่ประสบความสำเร็จระดับโลกมาให้ทั้งหมดเลยนะคะว่าการครองคู่คุณจะต้องมีวิธีคิดอย่างไรเนาะเหมือนที่ครูเกตบอกเมื่อกี้ ผู้ชายอ่ะเขาไม่ได้มีทักษะซับซ้อนเหมือนเราเราเป็นผู้หญิงนี่เราซับซ้อนเก่งนะคะแต่ผู้ชายเขาไม่ได้เก่งเรื่องนี้เพราะฉะนั้น ผู้หญิงผู้ชายมาอยู่ด้วยกันอ่ะมันต้องรู้ธรรมชาติของกันและกันแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันให้ได้เนาะหรือวิธีการที่คุณจะพูดคุยกันเรื่องเงินอย่างเงี้ยไอ้พูดยังไงอ่ะใครเป็นคนเก็บเงินอ่ะใครหาแล้วคนไหนต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องการเก็บเงินหรือสมมุติว่าคุณมีปัญหากันเรื่องงานบ้านอย่างเงี้ยใครต้องเป็นคนทำเรื่องพวกนี้คุณจะเจอกันทุกวันคุณจะมีปัญหาเหล่านี้กันทุกวันถ้าเกิดไม่มีการทำให้รู้สึกว่าวินวินทั้งสองฝ่ายเนาะมันจะมีปัญหาอีกยาวนานมากในอนาคตนะคะ มาเอาความลับกันในคอร์สนี้นะเป็นคอร์สที่ครูเกตตั้งใจมากนะคะอยากจะให้พวกเราเนี่ยประสบความสำเร็จในการครองคู่ราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่ 8,900 นะคะสำหรับคนที่ฟังมาถึงตอนนี้นะก็เอาโปรไปเลยเพียง 1,290 เท่านั้นนะคะติดต่อแอดมินไปตามช่องทางที่ครูเกตขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะหรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะไปเอาความรู้กันค่ะ